สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ 9928 Auto Sport ครับผม วันนี้เป็นคิวของ Isuzu D-Max X Series 2024 ตัว ปัจจุบันตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ นี่ครับผม ลูกค้ามาจากแถวตากสินนะครับผมมา 75 กิโล นี่ครับ ลูกค้ามาจากตากสิน
ครับ
พี่อันนี้ไปโดนอะไรมาครับพี่ นี่
มาสร้างตามลาซาด้ามาติด
อ๋อ อันนี้พี่เพิ่งแกะออกไปใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ Lazada นะครับนี่ Lazada Shopee
มีแต่กาว
มีตะกาวใช่ไหมพี่ มันเป็นของจีนนะพี่ มันเป็นกาวลาเท็กซ์เนี่ย
อ่า
นี่ครับผมไม่ถึงเดือนครับ ประมาณครึ่งเดือน ผมเตือนแล้ว ตอนจ่ายมันไม่จบครับผม นี่ และนี่คือชุดที่ลูกค้ามาจัดวันนี้ครับผมเป็นชุดเต็มนะครับ ประกอบไปด้วยครอบกระจกซ้ายขวานะครับคาร์บอน 8D นะครับ ตามด้วยถาดรองมือนะครับ 4 ประตูนะครับ ฝาถังน้ำมันยกสูงนะครับผม ครอบมือจับประตูนะครับ ตัวมี keyless นะครับ และมือเปิดฝากระบะท้ายมีกล้องนะครับ ทั้งหมดเป็นลาย 8D บริการแบบบุฟเฟ่ครับ มีที่ไหน ลูกค้ามายืนเช็ดเอง <laughs> บุฟเฟ่ครับที่นี่ช่วยกันทำ
ซื้อของลาซาด้ามาถูกๆมาติดรถราคาเป็นล้านแล้วก็เบียร์ด่าเลย
เมียด่าเลย <laughs> โดนเมียด่าซื้อมาก็ต้องแกะ
เลย แกะออกเลยมาเปลี่ยนตัดสินใจเปลี่ยนเลย ได้เดือนหนึ่ง
ในเดือนหนึ่งไม่ไหวสภาพ
ไม่ไหว
มันไม่สมศักดิ์ศรีรถเราใช่ไหมพี่
ครับผมครับ
ขอบคุณครับหล่อกลับไปเลย เงาวับ X Series ครับ 2024 9928 ยินดีบริการลูกค้าทุกท่านครับผม ขอบพระคุณ พี่นวลด้วยครับ ที่มาเป็นลูกค้าสวัสดีครับ